But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
มาค่ะพี่น้องคะ มาเตรียม <laughs> ตัวออกไป 11 รอ นะคะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กะ มื้อนี้วิไลกะสิเตรียมของ พ่อใหญ่กะสิเตรียมเอาน้ำใส่เนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นพ่อใหญ่ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ มื้ออื่นเป็นวันพฤหัส พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ คลิปนี้สิออกมื้อใดวิไลก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการเดินทางไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิไลกับพ่อใหญ่ไปประเทศอิตาลีเนาะค่ะเนาะ ไปประเทศอิตาลี บ่ได้กังวลเรื่องอินเทอร์เน็ตเนาะค่ะ เพราะว่าวิไลถามว่า เอ้า ทุกเทื่อเฮาไปอิตาลี เจ้าคือบ่ได้ยุ่งยากโทรหาลูก เจ้าคือบ่ได้ต้องโทรหาลูกว่าค่าเน็ต ค่านั่น ค่านี่เนาะพี่น้องค่ะ เรื่องเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต พ่อใหญ่ว่าสวิสเขาบ่ได้รวมอยู่กับ EU เนาะค่ะ มันกะเน็ตมันบ่มี พ่อใหญ่ว่าจั่งซี้ เน็ตมันบ่ดี เฮาต้องซื้อเน็ต เพราะว่ามือถือเฮานี่สิใช้บ่ได้ ว่าซั่นลาวว่าเนาะค่ะ วิไลก็บ่ฮู้เนาะค่ะว่ามันเป็นแบบใด แต่คร่าวๆ คล้ายๆ ว่ามันไม่มีเน็ตเนาะค่ะเนาะ เฮาก็ต้องซื้อเป็นซิมเน็ตเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเน็ตของเจ้าของมันใช้ไม่ได้ พ่อใหญ่ว่าจั่งซี้ พ่อใหญ่ว่าเน็ตเฮามันสิใช้บ่ได้เนาะพี่น้อง ก็เลยว่าโอเคเนาะ วิไลก็มันมาเตรียม หอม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  <laughs> พ่อใหญ่มาพับไว้ให้ พับกันงามกว่าของวิไลพับพุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่ก็เลยเตรียมเนาะค่ะเนาะ เตรียมเน็ต เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตพี่น้องคะ เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต เอา นี่มันแขนยาว ไม่ใช่แขนสั้น โอ้ นี่ก็คือแขนสั้น พ่อใหญ่ว่าเตรียมเนาะค่ะ เตรียมหาซิมเน็ต โทรหาลูกชาย ถามเรื่องซิมเน็ต ถามเรื่องอินเทอร์เน็ต วิไลก็เลยสงสัย ถามพ่อใหญ่ว่า เอ้า เฒ่า เฮาคือต้องหาเน็ต เพราะว่าตามที่เพิ่นบอกล่ะค่ะพี่น้องคะ ว่าต้องซื้อซิมเน็ตเนาะค่ะเนาะ นี่เสียเก้าเสียไม่เอาเสียเก้าเสียไม่ตัวนี้ <laughs> ต้องหอมก่อนว่ามันนั่นเพราะว่ามันอยู่ในรถเนาะค่ะเนาะ อยู่ในรถบางครั้ง กลัวมันกับว่าอาบดอกมันบ่แม่นรถแบบว่าฮ้อนมันนั่นมาพี่น้องค่ะ และอีกอย่างหนึ่งกะเพราะว่าถ้าไปที่นู่นแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะคลิปวิไลก็จะไม่ได้ที่จะมาตัดต่อคลิปเพราะว่าการโหลดคลิปแต่ละคลิปพี่น้องค่ะมันใช้เวลานานและอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เน็ตมันก็จะช้าแล้วเราก็ต้องการเน็ตเพื่อการเดินทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะของวิไลก็อาจจะใส่ได้บ่อีกบ่โดนเนาะค่ะเนาะ เน็ตวิไลไปสปูนก็สิใส่บ่ได้ถ้าที่นี่ก็สิแชร์กันกับพ่อใหญ่เนาะค่ะเพราะว่าถ้าของพ่อใหญ่แล้วก็สิแชร์กันกับของพ่อใหญ่ประมาณนั้น เสื้อแขนยาวมันไม่หนาวแล้ว มันหน้าร้อนจะเอาลงรถดีไหมเนาะหรือจะเอาไป ด้วย ยัดไว้ตรงนี้แหละ ก็คือที่วิไลบอกล่ะค่ะว่าการไปแต่ละครั้งจังวิไลไปอิตาลีเนาะพี่น้องคะสวัสดีได้โหลดแต่ละคลิปแต่ละคลิปมันยากนะคะพี่น้องคะและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะให้เราซื้อเน็ตแบบ เน็ต เยอะแยะแล้วเราเอามาโหลดคลิปลง YouTube อย่างเดียว
Rein?
ยะ
Mach doch mal auf hier.
ฮะ ฮะ
Kommt da gar nicht rein. Was ist denn das für Sauerei da?
Ja, ich mag ihn.
Sauerei. Was die? Ich glaub,
I like to eat, eat, eat cherry berry.
wir müssen morgen dann anschließend noch zum Einkaufen gehen.
Keller, ja?
Nein, das wird das.
Warum? พ่อใหญ่มาเก็บของบางอย่างเสื้อ <laughs> ที่ไปพอเห็ดเอาเสื้อแขนสั้นเอ้ยเสื้อแขนอันนี้ไปใส่เก็บเห็ดพี่น้องคะ ตรงนี้ก็คือชุดนอนอากาศมันร้อนเนาะค่ะพี่น้อง อากาศมันร้อน ร้อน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 เสื้อผ้าก็เป็นเสื้อผ้าวิไลล่ะค่ะตรงนี้ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งทางหัวนี่เป็นของพ่อใหญ่ ฝั่งด้านทางหัวนอนนี่ก็เป็นของพ่อใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ อัน ซื้อเสื้อผ้ามาแต่บ้านเฮาเนี่ยเป็นหยังจังวิไลบ่อยากเอามาแต่วิไลสิเลือกเอาสิเป็นเสื้อผ้าที่แบบว่า ถ้ามาซื้อบ้านเพิ่นแล้วมันแพงนี่พี่น้องค่ะ เฮาซื้อบ้านเฮาตัวละ99 บาทเนาะ วิไลเห็น <laughs> พ่อใหญ่เอาไปซัก พี่น้องมันโหด <laughs> มันโหดเขาแบบซักถ้าซักบ้านเฮาซักเราก็ตากแบบบ่ต้องเข้าเครื่องอบอะมันบ่โหดพี่น้องค่ะอันนี้มันโหด <laughs> เลยบอกที่หลังจะบ่ต้องเอาของข่อยไปซักเด้อเดี๋ยวของข่อยสิซักมือของข่อยเองพี่น้องแล้วมันโหด <laughs> แล้วพ่อใหญ่สอนความ มันหดมันหดเข้า
Oder lassen wir lieber den größten, nein, den kleineren.
Ich mag ihn. Hier, diese. Hier, der Benze. Nein, nicht gut. <laughs> มันละหดเข่าพี่น้องค่ะ แล้วเบิ่งวิไลว่าอยู่บ้านวิไลใส่ขาสั้นก็จริงแต่ว่าขาสั้นกับแบบว่าสั้นฮอดหัวเข่าแต่อันนี้มันเลยเข่ามันจำดากจำก้นจำโม <laughs> เอามาใส่อยู่เมืองนอกเขาบ่ว่ากันเนาะพี่น้องค่ะแต่ใส่อยู่บ้านเฮาโอ้ยเฮาบ่เคยแต่งตัวจังซี่ก็สิว่าโอ้ยใส่กางเกงจำดากจำโมว่าซั่นว่าคนเฮาเนาะปากคนมันยาวยิ่งกว่าปากกาเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็เลยว่าเอออยู่บ้านบ่ค่อยได้เอาใส่ก็เลยขนมาพี้ขนมาถิ่มไว้พี้จะใส่อยู่กับบ้านใส่หน้าฮ้อนว่าซั่นว่า จะใส่อยู่นี่ว่าซั่นว่าหรือว่าอยู่เมืองนอกเขาเจ้าบ่ได้มาใส่ใจว่ากันดอกว่ามันสั้นมันเขินเนาะพี่น้องค่ะวิไลก็เลยเอามาสามตัววิไลซื้อสามตัววิไลขนมาหมด <laughs> เหลือตัวนี้บ่ทันได้เอาไปซักเครื่อง มันบ่หดสองตัวนั้นหดเลยบอกพ่อใหญ่ว่าทีหลังจะบ่ต้องเอาข่อยไปซักว่าซั่น <laughs> เสื้อผ้าบ่หลายดอกค่ะพี่น้องค่ะเสื้อผ้าวิไลขนขึ้นขนลงสิล่ะ <laughs> มีแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง อันที่ว่าเป็นเสื้อใส่อยู่กับบ้านกับซองเนาะหัวเนาะอันเสื้อผ้าเป็นนิดๆนั่นก็พอได้ใส่วิไลเป็นคนที่บ่ค่อยมักยังไงล่ะ ไม่ค่อยได้ซื้อเสื้อผ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ I like to eat eat eat
Ja, das ist das schon einräumen.
เดี๋ยวนั่นแหละค่ะ <laughs> จะเอาไปเก็บเห็ดนะคะ เอาไปไว้เก็บเห็ดเก็บเห็ดเก็บเห็ดที่นอนนี่บ่ทันได้นั่นรื้อออกไปว่างหนึ่งหันให้พ่อใหญ่รื้อออกไปไปแล้วก็ไปซักใหม่เพราะว่าหลังจากที่วิไลเอามาปูทับไปแล้วก็ไปบ้านลูกชายแน่ไปบ้านลูกชายแน่เพิ่นก็ไปเล่นไพ่แน่เพิ่นก็ไปเล่นอีหยังก็กับเพื่อนเพิ่นฝูงบางเทื่อเพิ่นกินเพิ่นดื่มเพิ่นบ่อยากกลับบ้านเพิ่นก็เอารถนี่ไปเพิ่นก็นอนนอนบัดนี้ก็เลยรื้อออกเนาะค่ะเนาะรื้อที่นอนออกก็เลยไปซักใหม่เพื่อว่านี่ไปครั้งนี้ก็สิอยู่กันหลายอาทิตย์เนาะค่ะเนาะแต่ก็ยังบ่แน่นอนพี่น้องค่ะ เสื้อไปใส่หาเทียบพอเฮ็ด <laughs> เสื้อพ่อใหญ่ค่ะพี่น้องเสื้อจังสีหลายหลายนี่ค่ะ เสื้อแบบนี้ล่ะเสื้อสมัยเพิ่นเฮ็ดงานเนาะวิไลก็ขนไปบ้านหลายคือกันค่ะขนไปค่ะไปให้คนบ้านเฮาบางคนเขาเจ้าก็เอาใส่ไว้ไปใส่ไปงานไปการเนาะจังดีๆบางคนก็จังน้องวิไลนี่ขนไปนี่น้องสาววิไลเอาไปใส่เฮ็ดเวียกหมดค่ะผ้ามันเย็นดีผ้ามันบ่ฮ้อนวิไลเอาไว้ถ้าไปอัน <laughs> ใส่เก็บเห็ดเพราะว่ามันฮ้อนเนาะใส่เสื้อกันหนาวบ่ได้ไว้ถ้าไปใส่เก็บเห็ด นี่เอาเสื้อแจ็คเก็ตไปจักโตสองโตห่าเที่ยยามมื้อคืนอากาศมันเย็นเที่ยยามนั่งนำนอกรถหัวโกงหัวค่ำถ้าอากาศมันเย็นพี่น้องคะเอาไปสองตัวบ่แม่นสองตัวหรอกค่ะ อยู่ในตู้นี่เต็มอยู่ค่ะนี่ <laughs> ในตู้นี่จะเป็นเขาเอิ้นว่า pullover เนาะค่ะ pullover หรือว่าเสื้อแจ็คเก็ตค่ะพี่น้องคะนี่ก็พกไปนำซื้อเอามาไว้ให้พ่อใหญ่ซื้อไว้ถ้าให้เรียนพี่น้องคะหลังจากที่เรียนและสอบแล้วก็เอามาไว้ถ้าฟังเพลงยามนอน <laughs> เพลงไผเพลงมัน <laughs> เอาไปนำเนาะค่ะพกไปนำ เจ้าพ่อใหญ่เบิงสำหรับหม่องจอดเนาะคะเนาะพี่น้องคะสำหรับที่ว่าจอดรถจุดจอดรถจอดแคมป์จอดรถแบบว่าไม่ต้องเสียค่าจอดนะคะพี่น้องคะขึ้นไปเบิ่งว่าหม่องจอดตรงนั้นหม่องจอดตรงนี้นะคะเนาะไปเบิ่งว่าอยู่หม่องจอดตรงใดเนาะคะพี่น้องคะโอเค จริงๆมันมีกระจาดแหละแต่ว่าวิไลบ่มักใส่กระจาดถ้าใส่กระจาดแล้วมันแคบถ้าใส่กระจาดแล้วมันแคบมันแคบมันไม่ได้เยอะนะคะ อากาศมันร้อนถุงเท้าก็ไม่ต้องเอาเยอะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะอีอย่างนี้เอาถุงสะพายถุงสะพายก็ใส่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ใช้นะคะเนาะอันนี้คือสุดอีหลุมอีหลุม <laughs> นี่แหละค่ะจังซื้ออยู่บ้านเฮาซื้อจังซี่แหละค่ะวิไลกับบ่ใส่ตอนวิไลเห็นในแคตตาล็อกวิไลเห็นในนั่นวิไลก็อุ้ยงามน่าใส่แต่จริงๆพอใส่อยู่บ้านเฮาคนปกติเฮาแบบอยู่บ้านเฮาบ่ค่อยได้แต่งตัวบ่ค่อยได้ใส่เราไปใส่แล้วหมู่เพื่อนก็ขำก็หัวเราะโอ้ยมันบ่คือมันบ่คือว่าซั่นว่ามันบ่คือบ่คือเศร้าๆๆว่าซั่นว่าก็เลยขนมาพี้เนาะค่ะเสื้อบางอย่างแต่ขนมาพี้เสื้อผ้าบางอย่างขนมาพี้มันก็ดีเนาะค่ะเนาะเสื้อผ้าบางอย่างถ้าขนมามันก็มาซักบ่ได้พี่น้องคะมันซักแล้วมันก็หดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะนี่กันเนี่ยเพื่อไปเก็บเห็ดค่ะพี่น้องค่ะหนังสือเห็ดก็ยังพกไปไหนมาไหนวิไลกับพกตลอดนะคะเวลาไปถ้าเป็นช่วงที่แบบนาเห็ดเนาะค่ะวิไลก็จะเอาไปนำนี่ค่ะเข้าป่าเห็ดวิไลก็เอาไปนำแต่บ่ได้เปิดเบิ่งจักเทื่อดอกพี่น้องค่ะเก็บเอาแต่เห็ดที่เจ้าของเคยเก็บเอาละค่ะพี่น้องค่ะนี่เหลือเก็บเสื้อผ้าเจ้าของแล้วๆมานี่วิไลก็สิไปเก็บข้างล่างค่ะหกๆนี่พี่น้องไปเบิ่งข้างล่างหกค่ะ